สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกศาลาแดงฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินีนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์คและก็สวนดุสิตอรุณในจุดนี้ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่ากระแสดีไม่มีตกจริงๆเลยครับนึกว่าเป็นห้างเปิดวันแรกกันนะสำหรับศูนย์การค้าในจุดนี้ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนรถไฟฟ้า BTS จุดนี้ก็จะเป็นสายสีลมนะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่สถานีศาลาแดง เพื่อจะพาท่านไปพบกับบรรยากาศล่าสุด ภายในตัวโครงการดุสิต เซ็นทรัล พาร์คที่มีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง 46,000 ล้านบาท ก็คือโครงการด้านหน้าจุดนี้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินี โดยในคลิปนี้แอดจะเก็บภาพบรรยากาศทั้งในส่วนที่เป็นศูนย์การค้า และก็จะเก็บภาพบรรยากาศจากสวนลอยฟ้าอยู่ด้านบน ก็คือสวนดุสิตอรุณ ซึ่งหลังจากที่เปิดให้บริการมาก็สักพักใหญ่ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แต่กระแสที่นี่ก็ดีไม่มีตกจริงๆนะครับ ยังไงเราไปชมบรรยากาศที่ด้านในกันเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีสีลมแล้วครับ จุดนี้ถัดไปก็จะเป็นสถานีช่องนนทรีส่วนจุดนี้นะครับ ลงมาที่ด้านล่างก็จะพบกับถนนสีลม จุดนี้เดินตรงไปสุดทางก็จะพบกับแยกศาลาแดง และก็จะพบกับสกายวอล์คเชื่อมต่อเข้าไปภายในตัวดุสิตเซ็นทรัล พาร์คด้านหน้าจุดนี้เลยครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเข้าไปภายในตัวโครงการ สามารถใช้สกายวอล์คด้านบนก็ได้ หรือใช้ทางเท้าด้านล่างเข้าไปด้านในตัวโครงการก็ได้เช่นกันครับสำหรับวันที่เข้ามาถ่ายคลิปที่นี่ก็คือวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ 25 กันยายน เวลาประมาณ 16-17 นาฬิกาแอดเองจะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆนะครับในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นภายในเซ็นทรัล พาร์คและก็สวนดุสิตอรุณทางด้านบน ส่วนถัดไปที่เห็นเป็นกลุ่มอาคารด้านซ้ายมือ จุดนั้นจะอยู่บริเวณแยกวิทยุ เป็นโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทย โครงการวัน Bangkok และด้านข้างของสกายวอล์คในจุดนี้ด้านซ้ายมือ ฝั่งที่ติดกับถนนพระราม4จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับระหว่างตัวโครงการกับรถไฟฟ้า MRT ทางด้านล่าง แต่ว่าตอนนี้จุดนี้ก็อยู่ระหว่างงานก่อสร้าง เอาไว้ถ้าจุดเชื่อมต่อจุดนี้เปิดใช้งานเมื่อไหร่แอดจะเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันอย่างแน่นอนครับ ยังไงตอนนี้เข้ามาชมบรรยากาศภายในเซ็นทรัล พาร์คกันก่อนเลยครับ สำหรับโครงการดุสิต เซ็นทรัล พาร์คในจุดนี้ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม ใจกลางกรุงเทพมหานคร บนที่ดินขนาด 23 ไร่ 2 งาน 2.72 ตารางวา ของสำนักงานพระคลังข้างที่บริเวณหัวมุมด้านตะวันตกเฉียงใต้ของแยกศาลาแดง ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนพระรามที่ 4 และถนนสีลม อยู่ในพื้นที่แขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานคร ฝั่งตรงข้ามกับสวนลุมพินี โดยโครงการนี้เองก็ได้เริ่มก่อสร้างนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมาเลยครับและก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆนะส่วนแรกที่เปิดเป็นจุดแรกภายในตัวโครงการเลย ก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่เปิดตั้งแต่ปีที่แล้วครับ วันที่ 27 กันยายน 2567 ถัดมานะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 ก็เปิดในส่วนของอาคารสำนักงานเซ็นทรัล พาร์ค ออฟฟิศเซสถัดมานะครับ 3 กันยายน 2568 เปิดสวนลอยฟ้าสวนดุสิตอรุณ ก็คือบริเวณด้านบนของเซ็นทรัล พาร์คนั่นแหละครับ และถัดมานะครับ วันที่ 4 กันยายน ก็เปิดที่จุดนี้เลยครับ ก็คือศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์ค โดยในตอนนี้อาคารที่อยู่ระหว่างงานก่อสร้าง ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยครับ เป็นอาคารที่สูงสุดภายในตัวโครงการ ความสูงจะอยู่ที่ 69 ชั้น และคาดว่าจะเปิดให้บริการช่วงปีหน้าครับ 2569 สำหรับพื้นที่ที่เป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์คในจุดนี้ ก็เป็นอาคารศูนย์การค้า ซึ่งเป็นส่วนฐานของโครงการ ความสูงนะครับจะอยู่ที่ 11 ชั้น เหนือพื้นดิน 7 ชั้น ชั้นใต้ดิน 4 ชั้น พื้นที่รวมจะอยู่ที่ 130,000 ตารางเมตร โดยเป็นศูนย์การค้าเรือธงแห่งที่ 3 ในเขตใจกลางกรุงเทพมหานครของกลุ่มเซ็นทรัล ต่อจากเซ็นทรัลเวิลด์ และก็เซ็นทรัลเอ็มบาสซี โดยภายในส่วนของศูนย์การค้าในจุดนี้ ก็จะตกแต่งภายใต้ท้องเรื่องพาร์คไซต์จำนวน 8 รูปแบบ ประกอบด้วยร้านค้ามากกว่า 500 ร้านค้าเลยครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาที่สวนดุสิตอรุณแล้วครับ จุดนี้จะเป็นชั้นที่ 4 นะครับของภายในตัวศูนย์การค้า และจะเชื่อมต่อกับสวนลอยฟ้าด้านหน้าจุดนี้ได้โดยตรงเลยครับ บรรยากาศในจุดนี้ก็ตามภาพครับ ยิ่งเป็นช่วงเย็นอากาศไม่ค่อยร้อน นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาที่นี่นี่เยอะอย่างมากเลยครับ ส่วนในฝั่งตรงข้ามจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ถัดไปก็จะเป็นทางเข้าสู่สวนลุมพินีนะครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ของสวนลุมพินี ซึ่งปีนี้ก็จะมีอายุครบ 100 ปีแล้วนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเห็นเป็นกลุ่มอาคารขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหลังนี้เยอะอย่างมากเลยครับ สำหรับสวนดุสิตอรุณในจุดนี้ก็เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าขนาด 7 ไร่ ซึ่งเป็นสวนลอยฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เมื่อเปิดบริการตั้งอยู่ที่ชั้นที่ 4 ถึงชั้นที่ 6 ของอาคารศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์ค เชื่อมต่อด้วยพื้นที่กิจกรรม The Terrace โดยสวนลอยฟ้าแห่งนี้ออกแบบโดยสถาปนิก 49 โดยออกแบบให้เชื่อมต่อกับสวนลุมพินี ในมุมมองแบบปริทัศน์ที่จุดชมวิวระเบียงรังนก รวมถึงเป็นเนินที่ไต่ระดับคล้ายภูเขาสีเขียว มีทางเดินแบบไล่ระดับที่สามารถเดินขึ้นลงได้ตั้งแต่ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 7 ผ่านสวนดีการ์เด้นที่มีพื้นที่กิจกรรม The Courtyard และพาเข้าสู่จุดชมวิวสวัสดี Bangkok รวมถึงยังมีพื้นที่จัดกิจกรรมสันทนาการในชื่ออัฒจันทร์ดุสิตพินี ก็คือซ้ายมือเมื่อสักครู่นั่นแหละครับ ถ้าท่านใดสนใจจะมาถ่ายรูปในจุดนี้ จะมาชมวิวในจุดนี้ แอดแนะนำนะครับ สวยงามอย่างมากเลยครับ ส่วนการเปิดให้บริการนะครับ ถ้าเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์ค จะเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ส่วนที่เป็นสวนดุสิตอรุณสวนลอยฟ้าในจุดนี้จะเปิดก่อนนะครับ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับ สำหรับการเดินทางมาที่นี่ก็มาได้หลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวก็มาได้ รถโดยสารสาธารณะก็มาได้ MRT ก็มาได้ครับที่สถานีสีลมรวมถึง BTS ก็มาได้นะแบบแอดเลยครับลงที่สถานีศาลาแดงแล้วก็เดินย้อนถัดขึ้นมาก็จะพบกับสกายวอล์คเข้าสู่ภายในตัวโครงการนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับแต่ถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ